ต่อด้วย step ต่อไปนะครับ เราอยากได้งานผิวเกาหลี Oxelle เป็นตัวที่ช่วยเรื่อง Skin Hydration ช่วยเรื่องความชุ่มชื่นของผิวเนื่องจากว่ามี เอช เอ อยู่ที่ปริมาณ ยี่สิบ มิลลิกรัม เป็น Low Molecular Weight แล้วก็มีกลุ่ม Amino Acid ต่างๆ เขาใส่กลูตาไทโอนบวกกับวิตามินซีที่มีความเสถียรมากๆเข้าไปด้วย ช่วยในเรื่อง Hyperpigmentation สำหรับคนที่เป็นฝ้าหนา มีเม็ดสีที่มากกว่าปกติ ตัวนี้ทำให้ผิวเงาใสวิบผิวแพงมากๆ และตัวต่อไปตัว Halix เปรียบเสมือนเป็น Bio Re-engineering คือวิศวะทางการผิวนั่นเอง ตัวนี้นะครับคือ High Molecular Weight เอช เอ สี่สิบ มิลลิกรัม เพื่อช่วยในการ lifting เติมไปบนผิวจะทำให้เกิดการ remodeling ทำให้ผิวมีความแข็งแรงคะแนนของการ lifting ตัวนี้จะอยู่ที่คะแนน สี่จุดห้า เต็ม ห้า ช่วยเรื่องการ lifting ได้มากๆ ช่วยเรื่อง skin hydration ทำให้ skin barrier ผิวชั้นนอกเนี่ยมีความชุ่มชื่นมากขึ้นจากตัวของตัวเอง เปรียบเสมือนตัวควบคุมความชุ่มชื่นของผิวชั้นนอกนะครับ แต่เราจะใช้โปรโตคอลพิเศษ คือการใช้ตัวนี้และตัวนี้combine กันเลย ให้ดูหน้าตาเลยว่าจะเป็นขวดแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็น syringe นี่นะครับ เราจะเอาตัว high molecular weight นะครับใส่เข้ามาในนี้ครับ ใช้เทคนิค cannula brush ในการกระจายยาให้ทั่วใบหน้า ใช้ sharp เพื่อที่จะเติมบริเวณที่มี hyperpigmentation จริงๆ สองตัวนี้เวลา combine กันเราจะได้ high molecular weight จากตัว Halix และ low molecular weight ที่อยู่ใน Oxelle นะครับ มากไปกว่านั้นคือเขามี amino acid ต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญของผิวเราอยู่แล้ว ก็จะทำให้เขาทำงานได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ